อึ้งกันทั้งสนามตั้งแต่นาทีแรกที่เสียงนกหวีดเริ่มดังขึ้น เหมือนทุกอย่างที่เคยคิดเกี่ยวกับทีมชาติไทยชุดนี้ถูกทำลายลงในพริบตาเดียว การต่อบอลที่เคยถูกวิจารณ์ว่าเชื่องช้า วันนี้กลับพลิ้วไหวราวกับน้ำไหล การเคลื่อนที่ที่ใครหลายคนเคยบอกนะว่าไร้มิติ วันนี้กลับเต็มไปด้วยชั้นเชิงความดุดันและจังหวะที่เหมือนผ่านการขัดเกลามาอย่างดีจนหาที่ติแทบไม่ได้แมตช์นี้กลายเป็นเกมที่ทำให้แฟนบอลทั้งประเทศต้องอ้าปากค้าง และยังทำให้ผู้เล่นอินเดียถึงกับตั้งคำถามว่ากำลังเผชิญหน้ากับทีมชาติไทย หรือกับทีมระดับท็อปของเอเชียกันแน่ เพราะทุกอย่างรวดเร็วแม่นยำและโหดราวกับงัดสภาพ วังเวสไตล์ เวอร์ชั่นเต็มที่แท้จริงออกมาโชว์ต่อหน้าคนทั้งโลก ตั้งแต่นาทีแรกทีมไทยเริ่มด้วยความมั่นใจอย่างที่ไม่ค่อยเห็นบ่อยครั้งนักเตะทุกคนดูเหมือนรู้ตำแหน่งของตัวเองอย่างชัดเจน การเคลื่อนที่แบบไหลลื่นและมีความหมาย ทุกจังหวะบอลเหมือนมีสัญญาณที่เชื่อมต่อถึงกันโดยไม่ต้องสื่อสารด้วยคำพูด อินเดียพยายามตั้งเกมแต่ก็ถูกบีบพื้นที่อย่างหนักจนเสียจังหวะไปหมด การขึ้นบอลของพวกเขาแทบไม่สามารถเลยกลางสนามได้ เพราะไทยจัดระบบเพรสซิ่งแบบชาญฉลาดไม่ได้วิ่งไล่สุ่มสี่สุ่มห้าแต่เลือกเพรสอย่างมีจุดหมายกดดันที่จังหวะสำคัญและปิดพื้นที่แนวลึกอย่างหมดจด ทำให้ทีมเยือนถูกบีบจนจนมุมตั้งแต่ ยี่สิบ นาทีแรก เมื่อถึงจังหวะโต้กลับไทยเผยให้เห็นความโหดที่แท้จริงของเกมนี้ เพราะความเร็วความแม่นยำและการตัดสินใจในเสี้ยววินาทีดูราวกับทีมที่ซ้อมกันมานานหลายปี ลูกบอลถูกแทงทะลุช่องอย่างเฉียบคมผู้เล่นริมเส้นพุ่งขึ้นไปสร้างความปั่นป่วนตลอดเวลา และกองหน้ายืนตำแหน่งอย่างฉลาด รอรับบอลในพื้นที่สุดท้ายแบบที่แนวรับอินเดียตั้งตัวไม่ทันเลยสักครั้ง การประสานงานระหว่างกองกลางกองหน้าและฟูลแบ็กนั้นเข้าขากันอย่างเหลือเชื่อเหมือนทุกอย่างถูกวางแผนไว้อย่างละเอียดตั้งแต่ก่อนเกม ในช่วงเวลาที่ทีมไทยได้ประตูแรกสนามแทบระเบิดด้วยเสียงเฮทุกคนเห็นภาพจังหวะสวนกลับที่ไม่ต่างจากทีมใหญ่ระดับเอเชียอย่างญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้ การตัดบอลกลางสนามเพียงหนึ่งจังหวะนำไปสู่บอลแทงช่องที่เด็ดขาด ผู้เล่นแนวรุกทะลุแนวรับอินเดียราวกับหลุดเดียว และซัดเข้าไปแบบไม่เหลือซากความมั่นใจพุ่งสูงขึ้นทันทีและแมตช์นี้เริ่มเผยให้เห็นว่าไทยไม่ได้มาเพียงเพื่อเอาชนะแต่มาเพื่อประกาศให้ทั้งเอเชียรู้ว่าพวกเขากลับมาด้วยร่างที่แท้จริงแบบ วังเวสไตล์ ที่ทุกคนรอคอย ความโหดในการโต้กลับไม่ได้จบเพียงแค่นั้น ประตูที่สองและสามของไทยล้วนมาจากการตัดสินใจที่เฉียบคมและบอลจังหวะเดียวอันยอดเยี่ยม ผู้เล่นไทยอ่านเกมได้ทะลุปลุกโปร่ง อินเดียพยายามตั้งรับและถอยลึก แต่ยิ่งถอยก็ยิ่งเปิดช่องให้ไทยโจมตีตามแบบฉบับที่พวกเขาถนัดยิ่งไปกว่านั้นผู้เล่นไทยหลายคนอยู่ในฟอร์มที่เหมือนถูกปลุกขึ้นมาจากโหมดจำศีล พวกเขาวิ่งไม่มีหมดไล่บีบไล่แย่งบอลและยังมีความละเอียดในจังหวะสุดท้ายที่เก็บทุกโอกาสไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม ขณะที่ฝั่งอินเดียเริ่มรู้สึกได้ว่าพวกเขากำลังเจอกับทีมที่ไม่ใช่ไทยที่เคยเจอ แต่เป็นไทยในเวอร์ชั่นที่สมบูรณ์แบบอย่างที่หลายประเทศในอาเซียนต้องผวา ช่วงกลางครึ่งแรกอินเดียพยายามหาจังหวะตอบโต้พวกเขาได้บอลบ้างแต่ก็ไม่สามารถสร้างอันตรายได้เลย เพราะไทยยืนตำแหน่งในเกมรับอย่างรัดกุม ไม่ได้ถอยลึกแบบเสียรูปแต่เลือกตั้งบล็อกที่มีความกระชับ ปิดช่องว่างได้ดีการประสานงานระหว่างเซนเตอร์แบ็กและกองกลางรับนั้นลื่นไหล ผู้เล่นตัวรุกของอินเดียแทบไม่ได้หายใจ ไม่มีพื้นที่ให้พักบอลไม่มีช่องให้พลิกเล่นพอเสียบอลไทยก็โต้กลับแบบสายฟ้าแลบอีกครั้งทำให้รูปเกมโดยรวมกลายเป็นภาพความเหนือชั้นของทีมไทยอย่างสมบูรณ์แบบ เมื่อเข้าสู่ช่วงท้ายครึ่งแรกสิ่งที่ทำให้แฟนบอลไทยทั้งประเทศถึงกับอึ้งคือความต่อเนื่องของจังหวะโต้กลับที่ไม่เคยหยุดเลยสักวินาที ไทยเล่นราวกับมีพลังงานไม่มีหมด วิ่งทำทางตลอดเวลาและเมื่อโอกาสเกิดขึ้นก็ใช้มันอย่างเด็ดขาด จังหวะยิงประตูที่ สี่ คือผลงานระดับทีมสโมสรชั้นนำในเอเชีย บอลจากเท้าสู่เท้าเพียงสองจังหวะก่อนจะซัดเข้าไปอย่างสุดสวยจนกองหลังอินเดียถึงกับหันมองกันเองด้วยความงุนงงว่าควรรับมือแบบไหนกันแน่ เพราะไม่ว่าจะตัดเกมก็โดนโยกไม่ว่าจะปิดช่องก็โดนเปิดไม่ว่าจะถอยลึกก็ยังโดนเจาะ ครึ่งหลังเริ่มต้นด้วยเกมที่อินเดียพยายามตั้งสติกลับมา แต่ทุกอย่างก็ยังเป็นไปในทิศทางเดิม ไทยคุมเกมได้ตั้งแต่ต้นจนจบความนิ่งความมั่นใจและการเคลื่อนที่ที่มีแบบแผนทำให้รูปเกมไม่เคยหลุดมือเลย อินเดียพยายามบุกแต่พอเสียบอล ไทยก็เปลี่ยนสภาพเป็นหมาป่าไล่เหยื่อทันที ทุกคนวิ่งซ้อนตำแหน่งอย่างเป็นระบบ และเมื่อมีช่องไทยก็โต้กลับอีกครั้งหนึ่งแบบที่สร้างความเจ็บปวดให้แนวรับอินเดียตลอดทั้งเกม จังหวะหนึ่งที่ทำให้แฟนบอลถึงกับลุกขึ้นยืน คือการต่อบอลเร็วจากหน้ากรอบเขตโทษของตัวเองขึ้นไปถึงกรอบเขตโทษอีกฝั่งภายในเวลาไม่ถึง สิบ วินาทีมันคือภาพที่หลายคนคิดถึงในยุครุ่งเรืองของฟุตบอลไทย จังหวะบอลที่ไม่ต้องคิดเยอะเล่นตามสัญชาตญาณและความเข้าใจในระบบอย่างแท้จริง นักเตะตัวริมเส้นสับขาหลอกหนึ่งจังหวะก่อนจะเปิดตัดแนวรับให้กองหน้าวิ่งเข้ามาซัดเต็มข้อบอลพุ่งเสียบเสาแบบไม่ให้ผู้รักษาประตูมีโอกาสเซฟแม้แต่นิดเดียว เสียงโห่ร้องดังสนั่นทั่วสนามบรรยากาศดุจงานเทศกาลผู้ชมแทบทุกคนยืนตะโกนด้วยความสะใจราวกับฝันที่เป็นจริง เพราะสิ่งที่เห็นตรงหน้าคือทีมชาติไทยที่เต็มไปด้วยพลัง ความดุดันและความกระหายชัยชนะในแบบที่แฟนบอลหลายคนเฝ้ารอมาอย่างยาวนานทีมที่ไม่ได้เล่นแบบกล้ากล้ากลัวกลัวแต่เล่นด้วยหัวใจเล่นด้วยระบบแอร์และเล่นด้วยความมั่นใจแบบเต็มร้อย อินเดียพยายามฮึดในช่วงท้ายเกมพวกเขาเปลี่ยนตัวเพื่อเพิ่มความมสดแต่ไทยก็อ่านเกมได้หมดไม่มีจังหวะไหนที่ทำให้แนวรับไทยต้องตกใจ ทุกจังหวะถูกดักไว้ก่อนทุกความพยายามถูกปิดและตัดตอนอย่างเฉียบขาด ความแข็งแกร่งทางแท็กติกของทีมไทยในเกมนี้เด่นชัดยิ่งกว่าแค่การยิงประตูจำนวนมาก มันคือการแสดงให้เห็นว่าทีมไทยรู้จังหวะของเกม รู้ว่าควรเร่งตอนไหนควรชะลอเมื่อไหร่ และควบคุมอารมณ์ได้ดีจนไม่เสียรูปเกมแม้แต่นิดเดียว ช่วงทดเวลาบาดเจ็บไทยยังคงวิ่งไล่บอลและแสดงให้เห็นถึงความเป็นมืออาชีพแบบเต็มร้อย ไม่มีการยอมปล่อยให้เกมหลุดมือ ไม่มีการผ่อนเกมไม่มีการโชว์เหนือแบบไร้ความหมาย ทุกอย่างเต็มไปด้วยความตั้งใจและความทุ่มเทราวกับนี่คือเกมชี้ชะตา ทั้งที่ผลการแข่งขันขาดลอยไปตั้งแต่ครึ่งเวลาแรกแล้วก็ตาม จังหวะสุดท้ายก่อนจบเกมไทยยังได้จังหวะยิงอีกครั้งจากการตัดเกมเร็วและถวายพานให้ผู้เล่นตัวรุกซัดเข้าไปชนิดที่ผู้รักษาประตูอินเดียยืนมองแบบปลงตก เพราะเกมนี้พวกเขาทำอะไรมากไปกว่านี้ไม่ได้แล้วจริงๆ เมื่อเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น สนามทั้งสนามลุกเป็นไฟความภูมิใจความปลาบปลื้มและความตื่นเต้นผสมอยู่ในอากาศอย่างชัดเจน ทุกคนรู้ว่าสิ่งที่เห็นในวันนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันคือผลลัพธ์จากการพัฒนาการลงรายละเอียดและการปรับระบบแบบจริงจังของทีมไทย ที่สำคัญนี่คือเกมที่เผย ร่างที่แท้จริง ของฟุตบอลไทยในยุคใหม่ยุคที่ความเร็วความแกร่งและความเฉียบคมกลายเป็นเอกลักษณ์ของทีมในสไตล์ วังเว อย่างสมบูรณ์แบบ แฟนบอลต่างชาติจำนวนมากที่ชมเกมนี้ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าไทยในวันนี้ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พวกเขากลายเป็นทีมที่มีความเป็นมืออาชีพสูง มีระบบการเล่นที่เข้าใจง่ายแต่ทรงประสิทธิภาพ ความดุดันของเกมรุกและความแน่นอนของเกมรับทำให้หลายประเทศในอาเซียนและเอเชียต้องหันมามองอย่างจริงจัง เพราะถ้าไทยรักษาฟอร์มแบบนี้ได้ต่อเนื่อง พวกเขาอาจกลายเป็นทีมที่สร้างความประหลาดใจในทัวร์นาเมนต์ใหญ่แบบที่ใครหลายคนไม่กล้ามองข้ามอีกต่อไป แมตช์นี้จึงไม่ใช่แค่ชัยชนะธรรมดา แต่เป็นชัยชนะที่บอกชัดว่าทีมชาติไทยกลับมา และกลับมาในสภาพที่แข็งแกร่งกว่าเดิมหลายเท่า เป็นทีมที่พร้อมเผชิญหน้ากับทุกชาติในเอเชียด้วยความมั่นใจ และเป็นทีมที่แฟนบอลทั้งประเทศสามารถภาคภูมิใจได้อย่างเต็มหัวใจ นี่คือร่างที่แท้จริงของไทยที่หลายคนรอคอย ร่างที่ดุดันโหดและงัดศักยภาพออกมาเต็มที่แบบวังเวสไตล์ จนทุกคนต้องกล่าวเป็นเสียงเดียวกันว่า อึ้งจริงไม่ใช่แค่คำพูด